ครับผมอันนี้ก็เป็นเครื่องบิน2 channel นะครับ ทำการบิน
อ่ะ
ง่ายๆนะครับวันนี้ เป็นเลี้ยวดับมอเตอร์นะครับ
ถ่ายเลยโชะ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 ไปเลยอัดเยอะๆเลย
อันนี้ถ่ายย้อนแสงเนาะก็
เอาเลยถ่ายเลยเนี่ย
บินได้เร้าใจมากครับ สุดยอดมากครับ บินได้สูงมากนะครับบินได้ไกลนะ ก็เป็นรีโมท2 channel เลี้ยวดับมอเตอร์
เจมถ่ายเลย ตอนมาไม่สวยละ
อันนี้ก็จะ บินเลียดพื้นนะเพื่อความเร้าใจนะครับ โอ้โหมาเฉียวตากล้องไปเลยครับผม มือใหม่ครับต้องผ่านตัวนี้ก่อนทุกคนนะฮะ นะมือใหม่นะครับผมแนะนำนะครับรุ่นนี้
ไม่มันว่ะ
โอ้ครับบินแบบดิฟนี่ครับดิฟบนอากาศได้เลยครับผมนะฮะเอียง
รับเลย ไม่สวย
ลงไม่ค่อยดี <laughs> พื้นที่ไม่ค่อยเรียบนะครับ
ไอ้ที่มึงถ่ายไปกี่รอบแล้วเนี่ย ล้อหลุดเฮ้ย
สินค้าดีๆแบบนี้ครับมีที่เรานะครับ RC บูรพานะครับ
เท่านั้นนะครับคุยอาซีบุรพาเท่านั้นนะจิ๊
0870448474 นะครับปรึกษาเรื่องการบินนะครับเราเป็นหนึ่งเรื่องการบินนะครับ ก็จะเป็นรีโมท2 channel นะครับ
ขโมยลิขสิทธิ์กูชัดๆคุย
รีโมท2 channel นะฮะ
ดูมันดิ มันวิดีโอทุกขั้นตอนเลย
เป็นมอเตอร์ปีกนะครับสองข้างนะฮะ แบบนี้นะครับ
แบบนี้
แบบนี้ใช้หางเสือเลี้ยวนะครับ เป็น body ที่เราประดิษฐ์ขึ้นมานะ body ที่เราสร้างขึ้นมาแข็งแรงครับแข็งแรงมาก
ราคาไม่แพง
แถว
ครับผมนะฮะ
อะ